เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้าบ้านสวยทำเลดีท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่ครับบ้านสวยๆพื้นที่กว้าง ติดถนนใหญ่นะครับอยู่อาศัยได้ค้าขายก็เหมาะรอบข้างก็เป็นวิวทุ่งนาด้วยครับโปร่งโล่งสบายไม่แออัดไม่อึดอัด พื้นที่ระหว่างบ้านกับถนนก็เหลือเยอะครับจะตั้งเพิงขายชั่วคราวหน้าบ้านก็ได้หรือจะต่อเติมเป็นร้านค้าร้านขายของซ่อมรถร้านเสริมสวยก็สบาย มีไฟถนนด้วยครับไฟทางหลวงหน้าบ้านไม่มืดไม่เปลี่ยวแน่นอนเดินทางสะดวกแน่นอนครับ ทำเลดีตัวบ้านก็สภาพดีเป็นทรงโมเดิร์นหลังใหญ่ๆเลยนะครับสวยงามพร้อมอยู่ครับมีถึง4ห้องนอนเลยนะครับ4ห้องน้ำ1ห้องรับแขก ยังมี1ห้องครัวด้วยครับพื้นที่ใช้สอยครบตอบโจทย์คนชอบความเงียบสงบครับแต่ไม่ แออัดไม่วุ่นวายครับไม่กันดารติดถนนใหญ่เดินทางสะดวกสบายแน่นอน ใกล้ตลาดใกล้ร้านค้านะครับมีเพื่อนบ้านมองเห็นกันไม่เปลี่ยว เข้าออกสะดวกแปลงนี้อยู่กุดจับจังหวัดอุดรธานีท่านใดกำลังมองหาที่หาบ้านโซนนี้อยู่ก็ไปดูฐานที่จริงกันได้ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมได้เลยครับติดต่อโดยตรงได้เลย รอบๆเป็นวิวทุ่งนาโปร่งโล่งสบายเงียบสงบ พื้นที่ถึง1ไร่1งาน30ตารางวา ในราคาเพียง3,900,000 บาท สนใจก็สายตรงเข้าไปได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ